โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง Windows สิบ Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหกจุดสองศูนย์ Ray Tracing กำลังมาแล้วเหรอ มาดูกันเลย มาที่ Setting นะ แต่ว่าไม่รู้ Ray Tracing จะมาหรอก่อน ไม่รู้ว่ามาเปล่า พูดผิดนะครับท่านผู้ชมโทษเออมันนี่ไงครับ นี่ คือมันเป็นอย่างเนี้ย chunk ก็ปรับได้สิบเพราะว่าคอมผมมันเก่าแล้วไง คือ ปรับได้แค่นี้นะ อันนี้ก็ classic pocket นะ อันนี้ปรับได้ pocket อะปรับได้ แต่ผมอยากเป็นคลาสสิกกว่า อันนี้ก็ chunk นะเอาไปเอาไปสิบดีกว่า ก็จะได้แบบ คือคอมผมกากไง ก็แบบต้องการแบบคอมแบบไม่ค่อยแหลกอ่ะ มาเล่น World กันเลยนะ คือจริงๆผมเล่นใน iPad นะคะ คือมันจะไม่มีไอ้นี่ออกไว้คือจะไม่มีไอ้เจ้าพวก อันนี้อีกแล้ว คือจะไม่มีเจ้าพวกไอ้นี่เลยนะ ไอ้ตัว เอ่อ ไอ้ตัว X ไอ้ตัวเนี้ย คือผมไม่เคยเห็นเลยนะ มา มาลองเล่น World กันเลยนะ ปึ้ม โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ผมจะเออตัดคลิปแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคก็มาแล้วนะครับ ก็คือพอเราผมเล่นไปสักพักก็บางครั้งผมเล่นในโหมด Survival ก็จะขึ้นว่า Unlock Full Game ใช่เปล่า คือผมอะดูแล้วมันเป็นบั๊ก แต่ถ้าเล่นในโหมด Creative คือไม่เป็นบั๊กเลยนะ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เลยนะ ใครที่ Unlock Full Game เนี่ยคือเปลี่ยนไม่ได้นะ โอเค มา มาเล่นกันเลย ทุบบล็อกได้นะฮะ เดี๋ยวมาทำแบบเออบั๊กอะไรบางส่วนบางอย่างบางสิ่งบางอย่างนะ เอาไอ้นี่ก่อน แล้วก็ไอ้บล็อก slab นะ บล็อก slab ผมเคยดูพี่ เอ็ม ที อาร์ มานะ พี่ เอ็ม ที อาร์ ก็ลองไปดูได้นะ เออเดี๋ยวเอ้ยมันลงไม่ได้ เมาส์ขัดข้องเหรอ ไหน slab ไม่เห็นเลย slab อ๋อ slab พิมพ์ผิด นี่ แล้วก็ bedrock ให้ผู้ชมลองดูนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ อันนี้คือของจริงๆนะฮะ ไม่ใช่ของปลอมไม่ได้ตัดต่ออะไรเลยนะ แค่ตัดต่อเพื่อไม่ให้เสียเวลาเสียเวลานะฮะ แล้วก็ป้ายนะ พิมพ์ตามผมเลย S I G N นะ นี่ก็เจอแล้ว อ่ะ ท่านผู้ชมลองดูนะ ผมจะเล่นในโหมด Survival เล่นในโหมด Survival เราจะเล่นในโหมด Survival นะคะ อ่ะดิบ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 อ่ะท่านผู้ชมดูนะ เฮ้ย กดไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชม ก็ช่เหมือนทำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวผมขอ เออเดี๋ยวนี้ก่อน มันทำไม่ได้นะ คือจริงๆผมไปเจอคนหนึ่งอ่ะ เขาทำได้นะ เหมือนเวอร์ชันนี้แก้ไปแล้วนะ เสียดายด้วยนะคะ ก็ใครสำหรับทำแบบนี้ผมทำไม่ได้นะ ก็คือเวอร์ชันนี้เขาก็แก้บั๊กแบบนี้ไปแล้วนะ คือแบบผมจะทำ คือผมเคยทำนะ คือบั๊กแบบเนี้ยผมเคยทำประมาณเนี้ย กด shift แล้วก็วางนะ มันทำไม่ได้แล้วนะครับ เสียดายด้วย ทุกกันไป มาดูอันต่อไปเลยนะ ก็คือบางคนเขาเล่นใน TikTok นะ เขาบอกว่าต้องมีเจ้าพวก obsidian แล้วก็ End crystal นะคะ จะมันเกิดอะไรขึ้นนะ มาดูกันเลย มาดูกัน มาดูกัน ดูกัน เอ่อ คริสตัล End End crystal มาเลย ไม่รอช้า บางคนต้องความแบบเนี้ยนะ แล้วก็แบบเล่นแบบปุ้มมาเนี่ย กดคลิก กดคลิก คลิกซ้าย ซ้าย ไม่ใช่คลิกขวานะ คลิกซ้าย โอเคก็มีคนกำลังถ่ายอยู่นะ เดี๋ยวผมก็วันนี้เสียงคนนะ เขาเรียกว่าเสียงแทรกแทรกกันนะ ไม่เหมาะเสียงแทรกกัน ผมไม่ชอบเสียงแบบแทรกแทรกอะคือมันแบบไม่รู้เรื่องอะอู้ ผมปรับความเร็วได้นะ คือหลังจากที่ผมนะเล่นเกมไอเกมไอ Roblox Edition นะ เออ อันนี้เวอร์ชันนี้ผมก็เคยลองนะ ลองใน iPad นะ ถือว่าเล่นได้ปกตินะฮะ มา มาดูกันเลย คือผมกดคลิกขวามันแล้วไม่ไม่ระเบิดใช่เปล่า แต่พอแล้วผมเล่น iPad คือผมกดไปนะ คือไม่ไม่ไม่มีคลิกซ้ายคลิกขวาเลยนะ คือกดไปแป๊บเดียวคือระเบิดเลยอะ อันนี้ผมกดคลิกขวานะ กดรัวๆคือไม่เป็นไรเลยอะคือแบบ โอ้โห โคตรดีอะ โคตรดีอะเออคุยท่านผู้ชมเฉยๆ เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยคอมเมนต์นะ ใครคอมเมนต์ได้นะสำหรับใครเล่นโทรศัพท์นะ แล้วเผลอไปกดอะไรต่างๆนะ มันจะระเบิดปุ้มเลยนะ ผมลองแล้ว ลองแล้ว เชื่อ มา เข้าเรื่องกัน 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 เข้าเรื่อง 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 เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ นะ โอเค มา จะดูพิกัดนะ ไอ้ตรงกลางนะ มันเลขสี่ เลขห้า เลขหก เลขเจ็ด แล้วก็ปุ้ม ท่านผู้ชมครับ ดูนี่ครับ โอ้โห โอ้โห เกือบหนึ่งพัน อันนี้ไม่ได้บินเลยนะ อันนี้คือมันลอยสูงเอง แต่ในโหมด Survival ไม่ได้นะ ต้องโหมดใน Creative อ้าว ดินหาย โอเค ก็ไม่เป็นไร คือเป็นอย่างนี้นะครับ คือก็สูงวาบลงไป ปั๊ม โอ้โห โคตรสวยเลยอะ อัดคลิปนะครับ อย่าเรื่องมากครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเสียงมันไป เดี๋ยวไปแทรกกันนะ ไม่เหมาะ เดี๋ยวท่านผู้ชมด่าเราว่า เอ้ย เราไปคุยกับใคร ไปทิ้งไปนะระเบิด ระเบิด มันต้องกดแบบเนี้ย คือมันก็เล่นยากนะคอมอ่ะ เออ เอ้ย แต่มันมีตัวละครข้างๆอยู่ผมเห็น ตรงเนี้ย เออผมจะ บอกให้นะว่ามันอยู่แถวๆไหน มุมซ้ายบน ซ้ายบนนะ ตรงเดียวตรงข้างบนพิกัดอ่ะ มันจะมีตัวละครเราอยู่ บางครั้งก็ไม่ติดบ้างไง โอเคก็ มา มาดูช่วงของการเออฟรีกันเลยนะ ซึ่งว่าไปดูที่ Marketplace Where's Marketplace เดี๋ยวผมขอออกก่อนนะ Save and Quit นะ เวลาผมกด อี เอส ซี อ่ะ คือมันเป็นการออก Minecraft นะ เป็นการออกเกม Minecraft นะ Minecraft ว้าว I like you Kaji
เอาแล้วเนี่ยมันทิ้งไว้ไหมที่เนี่ย
อ่าโอเค อันนี้ก็คือการออกนะครับ ผมกด อี เอส ซี นะ ผมฟังเสียงนะ เนี่ย ผมกด อี เอส ซี นะ ก็เป็นอย่างนี้เลยนะ คือเราออกก็คือปิดเกมเลย คือออกจากเกมนะ แต่ไม่เหมือน Minecraft อะคือมันเป็นปุ่มลัดนะคะ มา มาดู Marketplace กัน เป็นยังไงนะ อันนี้ผมไม่ได้ sign in นะ โอ๊ยมันแบบมันแหลกจริงๆ โอเค Get item now นี่ จะมีของอะไรต่างๆนะ อีเวนต์เนี่ย จะหมดภายในวันที่หนึ่ง วันที่เจ็ด เดือนหนึ่งมกราสองห้าสองพันห้า สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่แหละ ก็คือปีหน้านี่แหละ เออ ก็ใกล้ปีหน้าแล้วไง ก็คือรีบเก็บไอเทมนะ ก็เอาไอเทมได้นะ นี่ฟรีๆไปเลย วันที่เจ็ดก็คือแบบหนึ่งสัปดาห์นะ ก็จะได้ของขวัญไม่รู้คืออะไร แล้วก็ได้ของขวัญแบบโอ้ชิ้นชิ้นชิ้นใหญ่ อันนี้จะเป็นของขวัญพิเศษ ไม่ใช่ดิ อันนี้ผมว่าเป็นของขวัญพิเศษ สัปดาห์หน้าก็จะเป็น ของขวัญพิเศษเหมือนกัน ไม่ว่า อันนี้ โอ้ย ไม่ค่อยสบาย นี่ แล้วก็ get item ได้เลยนะ แต่ผมขี้เกียจ get นะคะ กดที่ C โอเคก็ คลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากนะ นี่เสียง ผมปิดเอาไว้ ว้าว อะไรครับเนี่ย คือท่านผู้ชม คือผมปรับเสียงดูครับ อุ้ย อุ้ยทำไมเสียงมันแทรกกันอ่ะ อุ้ย โอเคพอเถอะ เสียงน่ากลัว อันนี้ก็คือวิธีการเล่นนะ อย่าไปสนใจนะ มาดู มีข่าวอะไรบ้างนะ ก็ fix bug นะ bug นะ ก็คือ bug นี่แหละ คือผมลองทำนะ แต่ผมทำได้ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดหกจุดสอง หนึ่งร้อย นี่แหละ คือนี้มันเป็นเวอร์ชันตอนเนี้ย Connected แล้วนะคะ ก็คือเล่นเซิร์ฟเวอร์ได้นะคะ ก็คือผมก็สามารถเล่นเซิร์ฟเวอร์คนอื่น เออเซิร์ฟเวอร์ได้นะคะ ก็คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมากนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ส่วนคลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย